สวัสดีค่ะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิม และในวันนี้เราจะมาพูดถึง สาม เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือน้อง Liuyu นะคะได้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ Daniel Wellington ทางแบรนด์นะคะก็มาอัพคลิปอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่น เทศกาล ซี ซี แสนโรแมนติก ทางช้างเผือกสู่ห้วงฝัน Daniel Wellington Brand Ambassador คนใหม่ กำลังจะมาใช้เวลาร่วมกับคุณ เขาผู้ไร้ซึ่งความกลัว เสาะหาตัวตนที่หลากหลาย เขาผู้มีสไตล์หลากหลาย เสน่ห์เหลือล้น แฟนๆของน้อง Liuyu นะคะ ตามไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ นาฬิกาสวยมาก ต่อไปเรื่องที่สองที่จะอัปเดตก็คือ น้อง Santa นะคะ ได้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ 豌豆公主 ทางแบรนด์นะคะก็ได้มาอัพรูปของน้องพร้อมแคปชั่น มุ่งสู่ความวิจิตรบรรจง สนุกกับชีวิตในปัจจุบัน ยึดมั่นความตั้งใจเดิม ทำทุกอย่างเพื่อความฝันของคุณ และทำตามสัญญา เจ็ด ปี ผมคือ 豌豆公主 brand ambassador INTO one Santa ฤดูร้อนที่มีพลัง ไปงานฉลองครบรอบ เจ็ด ปี 豌豆公主กับผม คลิปน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ก็สามารถไปสนับสนุนน้องได้นะคะ ต่อไปเรื่องที่สามที่จะอัปเดตก็คือ น้อง Patrick นะคะ ได้ร่วมงานกับทาง Sina Fashion ถ่ายทำคอนเทนต์แฟชั่นสุดยิ่งใหญ่ โปรโมทเทศกาล ซี ซี วันวาเลนไทน์ของจีนนะคะ น้อง Patrick ในลุคนี้มาพร้อมกับดอกกุหลาบทำเอาแฟนๆใจละลายไปตามๆกันเลยค่ะ และน้อง Patrick ก็เป็นที่พูดถึงติดแฮชแท็กกันรัวๆเลยค่ะ แฟนๆเซฟรูปกันรัวๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งสามเรื่องที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยการกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย